ไปดิ มองแพะแล้ว ฮะ ไปดิ มองแพะแล้วนะ ให้ลงแพะ ค่อยได้แล้วไหม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมจะพามาดูเด็กนะครับ ชมเด็กเล่นน้ำฝนครับ ถูกอกถูกใจซะเหลือเกินพี่น้อง วันนี้ฝนตกหนักมากๆ เลยครับ ตอนนี้หนักอย่างหนักเลย โอ้โห นี่ครับ ตกอย่างแรงนะครับ อย่างแรงเลยนะครับผม ดูครับดีอกดีใจครับดีอกดีใจ
วันนี้มีพายุเข้าฝนตกหนักมากเลยนะคะ จะพามารับชมน้องใบบุญกันนะคะ ไปชวนแม่มาเล่นเป็นเพื่อนแล้วนะคะ ตกอย่างหนักเลยนะคะ ดูน้องใบบุญของเรานะคะ ดีใจมากโอ้ลื่นแล้วนะคะลื่นแล้ว <laughs> ลื่นแล้วดีใจมากเลย นี่เล่นน้ำฝนแล้วนะคะ โอ้หาวแล้วหาวแล้วเล่นเต็มที่เลย ชอบนะคะน้องชอบเล่นน้ำฝนนะคะ น้ำฝนกับโคลนนี่ชอบมากๆเลย ดูปีนด้วยนะคะนี่ค่ะ ปีนด้วย เล่นโคลนด้วยนะคะ ดูนะคะดำผุดดำว่ายอยู่ทางนู้นนะคะเล่นนะคะ เข้ามาเล่นในร่มแล้วนะคะ ดูตุตะของเรา แอบไปเล่นน้ำฝน <laughs> มารับชมความน่ารักของน้องนะคะอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ มาแล้วนะคะมาแล้ว <laughs> โอ้โหดูน้ำมอมแมมเลยนะคะ เล่นโคลนนะคะปะโคลน ชวนแม่เหมยมาเล่นด้วยแล้วนะคะ ความน่ารักของแม่ลูกนะคะขณะฝนตกนะคะเล่นอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ไปชวนแม่ออกมาเล่นแล้วมีแม่เล่นเป็นเพื่อนแล้วนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมคลิปของเราค่ะทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะรับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องใบบุญด้วยนะคะใบบุญจอมซนด้วยนะคะ เล่นอยู่แบบนี้เลยนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลย พาลูกมาเล่นน้ำฝนนะคะ ความสนุกของน้องนะคะแม่ๆค่ะน้อง เป็นธรรมชาตินะคะน้องจะได้เล่นน้ำฝนนะคะแม่เหมยจะเลี้ยงลูกแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ให้ลูกแข็งแรงนะคะเล่นน้ำฝนบ้าง เล่นโคลนบ้างนะคะดูน้องใบบุญของเรา เอาซะเต็มที่เลย นี่ชอบมากเลยนะคะ ชอบเล่นมาก เราพาไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ตุตะเอาแบบนี้เลย <laughs> ชอบนะคะชอบเด็กคนนี้ชอบเล่นน้ำฝนนะคะ เล่นก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะคะแม่ๆคะ ฝนน่าจะตกทั้งวันมืดเลยมืด ตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ โอ้ เอาซะเต็มที่เลยตุตะ ลุกไม่ได้ <laughs> ลุกไม่ได้แล้วเนาะตุตะของเรา มีฟ้าร้องด้วยนะคะแม่ๆ ค่ะ วันนี้ควาญหมวยก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ท่านมีความสุขมากๆ นะคะ <laughs> ดูเตอะตะของเราเอาเต็มที่เลย จัดหนักเลย คลิปนี้สนุกไปเลยนะคะ สนุกกับน้องใบบุญนะคะ เหมาเลยค่ะ คนเดียวเลยนะคะ สนุกมากเลย ได้เล่นน้ำฝนนะคะ โอ้ เหนื่อยแล้วมั้ง เหนื่อยแล้ว <laughs> ยัง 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 เอาอีก เอาอีก นี่ แม่ๆ จ๋า หนูสนุกมากเลย หนูชอบ หนูชอบมาก ดู ดู แม่แม่เล่นแล้วแม่แล้ว เล่นกับหนูแล้ว หนูสนุกมากเลย สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า ควาญหมวยต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ